เราอย่าไม่ย่อท้อพัฒนาเขาให้เป็นปกติได้เลย
จากกลุ่มที่เคยถูกดูถูกถูกบูลลี่ ต่อไปจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่สังคมจะชื่นชมเขามากขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คนละไม้คนละมือกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตซึ่งเป็นการจัดโครงการหน้าต่างแห่งดวงดาวของทางสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้อยู่กับท่านนายกสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับผมสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาประเทศไทยครับ
วันนี้เรียกว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งวันนะของน้องๆ
ใช่ครับ
ที่เป็นดวงดาวแต่ละดวงซึ่งเป็นการจัดงานที่รวบรวมผลงานทั้งปีมาเลยพี่สุชาติช่วยเล่าหน่อยนะครับว่าที่ผ่านมาโครงการหน้าต่างดวงดาวมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ครับ วันนี้ เราก็เอารวมความสามารถของเขาทุกคนเนี่ยนะครับแล้วก็คัดนะครับเด่นๆมาสิบคน นะครับแต่ละเจ็ดเวิร์กช็อปแล้วเราก็มาโชว์ผลงานที่เซ็นทรัลเวสเกตวันนี้ครับผมก็พยายามที่จะแบบให้มีเวิร์กช็อปที่หลากหลายเพื่อให้เขาค้นหาตัวเองให้เจอให้ได้ว่าเขาชอบอะไรบางคนอาจจะชอบละครบางคนอาจจะชอบศิลปะบางคนชอบทำอาหารนะครับบางคนอาจจะชอบ paint เสื้อผ้าอ่ามันหลากหลายครับ
เพราะแต่ละคนเขาจะมีความสามารถไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเจอความสามารถที่ชอบแล้วเขาจะเก่งและเขาจะดีไปเลย
ไม่เหมือนกัน ใช่ใช่แล้วก็เหมือนกับเรามีหน้าที่ในการเจียระไนเขา
ครับผม
ว่าเพชรเม็ดงามเนี่ยมันมีมุมไหนที่เขาเป็นเด่นๆเราก็ต้องการที่จะให้เขาเนี่ยมาพอเจอตัวเขาปุ๊บ ตอนนี้แหละเขาจะเริ่มมีความสุข
ครับ
กับสิ่งที่เขาทำแล้วมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
และที่สำคัญคือปัจจุบันนอกเหนือจากเวทีนี้แล้ว
ครับ
บางคนเขายังมีโอกาสได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์อีกด้วย
อ่า ใช่ ถูกต้องน้องอินฟลูเอนเซอร์บางคนเนี่ย
ครับผม
เอ่อมียอดคนไลค์ติดตามถึงห้าล้านคนก็มีต่อไปเขาจะมีความเชื่อมั่นตัวเองเขาก็สามารถขายของผ่านออนไลน์ไลฟ์สดได้อะไรได้เดิมที่เขาอยู่บ้านซึมเศร้าหงอยเหงาไม่มีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับอย่างวันนี้เขาก็เอาความสามารถมาโชว์นะครับบางคน ตีกลองยาวได้บางคนร้องเพลงได้บางคนเต้นได้
เออ
ผมเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่
เออ
แล้วก็น้องๆที่เขามีความสุขมากขึ้น
ครับ
จากเดิมที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะถูกสังคมทอดทิ้งเอ่ออยู่เป็นเหมือนคนไม่มีศักดิ์ศรี
ครับ
อยู่แบบเอ่อไม่มีตัวตนนะครับในสังคมไม่ยอมรับเขาเนี่ยปัจจุบันเริ่มยอมรับมากขึ้นเริ่มให้นิ้วโป้ง
ครับผม
เริ่มชมเชยเริ่มให้รอยยิ้มกับพวกเรา หลายคนพอทำงานร่วมกับเรานะทีแรกนึกว่าจะมาให้กำลังใจน้องๆ กลับกลายได้พลังใจได้กำลังใจจากน้องๆเนี่ย
อืม
เขาไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยน้องเหล่านี้เก่ง มีความสามารถมากขึ้น มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปี
นี่คือผลลัพธ์ที่ผ่านมาคือความสำเร็จ ของปีนี้แล้วในปีหน้ามีแผนว่าจะทำกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมให้กับโครงการหน้าต่างดวงดาวต่อไปไหมครับพี่
ใช่ครับ ครับ โอ้ตอนนี้เราจะมีโครงการ Soft Power สอง ก็คือจะเอาน้องๆเหล่านี้ที่มีความสามารถมา
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันทั่วประเทศเลย
ครับ และที่สำคัญคือคำที่ผมชอบมากเลยคือร่วมสร้างสังคมที่เปิดกว้างสำหรับทุกความฝัน
ครับ ใช่
หน้าต่างแห่งดวงดาว
ใช่
เราจะมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนะครับอยากให้ทุก
แล้วเราอยากให้ลูกเราเก่งด้านไหน
ครับ
เรามีความฝันทางไหน รับรองได้เรามาร่วมสร้างกัน จากกลุ่มที่เคยถูกดูถูก ถูกบูลลี่
อืม
ต่อไปจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่สังคมจะชื่นชมเขามากขึ้น
ครับผม
หลายๆคนอาจจะแบบ เออกลัวออกมาแล้วอาย ออกมาแล้วกลัวคนจะมอง ก็เลยไม่กล้าพาออกมา
อืม
ผมบอกให้เปลี่ยนความคิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้สังคมเปิดกว้างแล้ว แล้วผมพยายามทำลายกำแพงแห่งทัศนคติ ที่ไม่ไม่ดีต่อเด็กสติปัญญาเนี่ยนะครับสมัยก่อนเขาก็คิดว่าเอ๊ะ
ครับผม
มาเจอแล้วมันจะยังไง แต่พอมาเจอแล้วรักครับหลงครับ
อืม
มีความสุข มีรอยยิ้มกลับไป ได้พลังใจกลับไปแน่นอน ได้เจอก็ยิ้มทักทายกันนะครับ เรามีรอยยิ้มให้กัน แล้วสังคมจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันครับ
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวไหนที่มีน้องๆที่เป็นกลุ่มนี้บอกเลยนะครับว่าอย่าปิดน้องไว้อย่าเก็บน้องไว้ให้น้องออกมาเจอสังคมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับท่านนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้
อืม ใช่ใช่ ครับผม
สวัสดีครับผมอนุกูลปีดแก้วนะครับปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับกิจกรรมในวันนี้ทางสมาคมได้พยายามที่จะให้สังคมนั้นได้เปิดรับ กับคนพิการต่างๆโดยเฉพาะทางสติปัญญาเราได้เห็นศักยภาพหลายๆอย่างจากความพิการทางสติปัญญาเนี่ยก็จะเห็นความเท่าเทียมกันนะครับในเรื่องของการเปิดโอกาสให้คนพิการครับ
ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับวิทยากรท่านหนึ่งซึ่งมีความสามารถมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทั้งเป็นช่างภาพระดับโลกและก็เป็นผู้ฝึกสอนน้องๆหลายๆคนนะครับให้มีทักษะเรื่องของการแต่งตัวและก็เรื่องของการใช้ทักษะการเดินแบบการแสดงออกต่างๆ
ครับ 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 ครับ
พี่บุ๋ยนั่นเองสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุรชัยแสงสุวรรณนะครับ ถ้าในวงการก็จะรู้จักในชื่อสุรปุยครับ ก็เป็นช่างภาพแฟชั่น
เออ
นี่ก็เป็นนิทรรศการแสดงผลสัมฤทธิ์ว่าเราทำค่ายศิลปะขึ้นมาเนี่ย
อืม
น้องๆได้รับอะไรบ้าง แล้วก็มีการแสดงความรู้ความสามารถของน้องๆให้กับสาธารณชนให้รู้ครับ วันนี้ก็เป็นวันของน้องๆครับ จริงภาพเนี่ย
เออ
เราจะเห็นและลายอย่างเงี้ยคือลายเป็นฐานที่น้องวาดรูปครั้งแรก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาลายที่น้องวาดมาทำชุดรูปแต่ละรูปมันจะมีความหมายเช่นเนี่ยนี่เป็นกายกรรมคือเราพาน้องไปเรียนกายกรรมจริงๆ
อืม
เรียนตัดชุด
ครับผม
ใช่เรียนแต่งหน้าเรียนทำอาหารมันก็เป็นภาพภาพแฟชั่นที่แสดงว่าเราได้ทำอะไรกับน้องๆไปแล้วบ้างแล้วก็มาแสดงเป็นผ่านภาพแฟชั่น
ครับผม
วันนี้ก็คือมีทั้งแสดงละครด้วยมีการเต้นแล้วก็ที่สำคัญมีการเดินแบบแฟชั่นซึ่งไม่ใช่แฟชั่นธรรมดาคือแฟชั่นก็คือเอาเอาผลงานของน้องๆลายของน้องๆที่วาดรูปน่ะมาทำเป็นชุดแล้วก็แสดงเป็นแฟชั่นให้ให้ทุกคนได้ชมได้เลยครับ
อ่า อืม ตอนนี้ขอบคุณพี่บุญก่อนแล้วกันครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เยอะเยอะมากเลยครับพี่
สวัสดีครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับอีกหนึ่งดารานักแสดงนะครับที่มีบทบาทอย่างมากเลยครับในการมาช่วยส่งเสริมโครงการดีๆแบบนี้ครับกับหน้าต่างกับดวงดาวสวัสดีก่อนเลยเลยครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรเอ่ย
ชื่อหมวยนะคะณชิชานันชนกเป็นดารานักแสดงค่ะ ถ้ามองจากภาพคนปกติมองนะคะ น้องๆจะไม่ได้เหมือนคนปกติ แต่ความสามารถเทียบเท่ากับคนปกติเลย ซึ่งมัน Amazing มากๆ เห็นแล้วแบบประทับใจแบบเออดีจังเลยอ่ะ อยากให้สมาคมอ่ะสนับสนุนน้องๆ เราอย่าไม่ย่อท้อ <laughs> เราสามารถพัฒนาเขาให้เป็นปกติได้เลย
เออ
คุณพ่อคุณแม่ต้องมั่นใจในตัวน้องก่อนค่ะ อันดับแรกเลยสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วส่งผ่านไปให้น้องนะคะ เพื่อให้น้องมีความมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะออกมาเจอบุคคลภายนอก เพราะว่าข้างนอกมีอะไรที่ดีมากๆ มากกว่าอยู่ในบ้านบ้านหลังนึงนะคะ น้องจะได้มีการพัฒนา สิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวน้องอะค่ะ ถ้าน้องมีความสามารถอะไรอะค่ะ มันจะเห็นได้ชัด และคุณแม่จะได้ส่งต่อ น้องเขาจะได้มีความสุข คุณแม่ก็จะมีความสุขต่อไปด้วยด้วยค่ะ
อืม ครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับผมจะพาไปเจอกับเรื่องอะไรที่น่าสนใจติดตามได้ในคนละไม้คนละมือครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ทำลายกำแพงแห่งทัศนคติ ที่ไม่ดีต่อเด็กสติปัญญาเรามีรอยยิ้มให้กันแล้วสังคมจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันครับ